ได้ฤกษ์แล้วนะครับ ไฟแรกของปี นะครับ มาปักเบ็ดนะครับ มาทดลองนะครับ มื้อนี้เอามาจัก 50 หลังนะครับ ปึ๊บ อ่ะ
บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง โอ้ย ตัวนี้ตัวงามอยู่ เห็นปะ ตัวงามขึ้นมานิดนึง อู้ อู้ ขึ้นแล้ว ขึ้นมา ฮึบ ตัวใดสิอยู่ ฝนก็ตกคักตกแน่ หักพร้อมคันน่ะ เบ็ดกลมอีกแล้ว ฮึบ เป็นไง ปลาอีหยัง อุ้ย มาแล้วครับ นี่ เห็นแต่หาง อึบ เอา นี่ครับ
เอา นะครับ สวัสดีพี่น้อง ยามแลงๆ ครับผม พบพ้อกันคือเก่าครับผม มา นะครับ ช่องอินไซด์ ไทบ้านนะครับ บน YouTube แล้วก็เพจ Facebook พี่น้องนะครับ ได้ฤกษ์แล้วนะครับ ไฟแรกของปี นะครับ มาปักเบ็ดนะครับ มาทดลองนะครับ มื้อนี้เอามาจัก 50 หลังนะครับ พร้อมกับนี่ เขียดครับผม เขียดนะ มาลุ้นเบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ โซนเก่าปีกายผมนี่นะครับ แต่ว่าผมเห็นเขาเจ้าย่างทางพู้นนะครับ กะบ่เป็นหยัง เฮากะถัดมาอีกจักหน่อยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนะครับ มื้อนี้สิมีความหมานบ่กับเหยื่อเขียดครับผม กับเบ็ด 50 หลังเนาะ เอานะครับ ไฟแรก ไฟแรกของปี ไปนะครับ มา หลังแรก หลังแรกพี่น้องครับ โอ้ เบ็ดก็ใส่เป็นเบ็ดอันนี้ครับ เมตร 30 พี่น้อง มีขนาดเดียวนี่แหละของผม ไฟแรกมันหมาเลยเด้อปูเด้อ ยุงคือมาไวแต่ยุง หายหายครับผม <laughs> ยุง เก็บแต่งสุดๆ เมื่อคืนเลย นี่ ใจเย็น ใจเย็น ไฟแรกคือเป็นสั้นๆ ปึ๊บ อ่ะ น้ำก็บ่ค่อยมี ปึ๊บ โอเค เอาพอได้ดินอยู่ อ่ะ อันต่อไปครับไป เหมาะขนาดมึงเนี่ย โล่งพอดีเลย ตัวนี้เกาะ ค้าง ไล่ครับ โอเค ฮะ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดขออนุญาตใส่ก่อนเนาะใส่เบิ่งแค่สองหลังครับผม <laughs> คำแล้วคำแล้ว อุ้ยมองนี่เหมาะเหมาะเหมาะ นี่ เอาคู่กันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจังไดพอกันรอบยามนะครับประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะ ไปไฟแรกมัน ครับผู้ พอกัน รอบ 2 ทุ่ม4 3 ทุ่มแล้วครับ 2 ทุ่ม 40 กว่าๆนะ เดี๋ยวเวลายามครับผม มันมาเด้อปูตาเด้อ ลูกมัน เอานะครับ <laughs> ต้องจมปากจมคำจังหน่อย เนาะ ก็สิหมาน เอานะครับ รอบ2 ทุ่มกว่า3 ทุ่ม 2-3 ทุ่มครับผม มา มันเป็นยังไง ไฟแรกของเรา คือซื่อๆแต่ว่า โอ้อันนี้เงี้ยหล่อนครับ หายไปใส่ละเงี้ย โอ้ตัวนี้ตายติดตบ เอา ขออนุญาต มาสองหลังแรกก็ได้เติมเงี้ยเลยครับ โอเค เงี้ยตาย เอา ไปว่ากันครับเติมเงี้ยก่อนโอ้โหมาแล้วครับปลาตัวแรก พี่น้อง ใส่ปนครับนี่ ใส่ป่นใส่ป่น มา ใส่ป่นก็เอาไปป่นแล้วเนาะ <laughs> มีการต่างหลายหลังมาโดนหลังนี่ เหยื่อเขียดครับ เอาติดบ่หลาย โอเค เอาแต้มแรกครับเอาเก็บก่อนพี่น้องแต้มแรกต้องเก็บ <laughs> ต้องแหกหมาย้อนตอนแรกแต้มแรก โอ้โห <laughs> โตปลา หน่วยก็สองนิ้วอีก เอาแต้มเนี้ย เงี้ยเมื่อแล้วไป หลังนี้เหมือนเห็นตัวแล้วพี่น้อง อู้ ใส่ โอ้ ใส่ป่นสวยๆเต็มคอ นะ ไหนเนี่ย <laughs> อย่าหลุดอย่าหลุด โอเคเขียดกินเบิดเลยครับ กินหมดตัวเลย ชิมกับแล้วนะ ปลดยากซะด้วย จะรุ่นนี้ว่าป่าเนี่ย ใส่เบิด <laughs> เอาปลดก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปโอสีเงาครับผม แต้มสอง <laughs> เอ้ยป่าไหม โอ้โหหลังนี้พี่น้อง เหมือนโดนครับ ไปแล้วบ่ อู้ยู มันจะรุ่นเดียวกันแท้ โอ้ตัวสวยตัวสวย <laughs> ใส่ปน เอา เก็บคือเก่าครับ ใส่ใดก็เขาก็ต้องเก็บ ใส่น่ารัก แต้มสามครับผม ได้เรื่องอยู่คนนี่เนาะ โอ้ <laughs> ลุดลุด เกือบบ่ได้แหบ โอ้ยยังตัวน้อยอยู่ <laughs> ฮะ ไปดูกันต่อ หลังนี้ยังไงเนี่ย เขียดไปไหนเนี่ย ไปมากลับมาเบิ้งครับ ไปให้เลี้ยวกัน หลังนี้น้ำท่วมเขียด จุจุ โอ้ บรรยากาศ ห่วย เขียดขึ้นมาอยู่น้ำจังซี่ <laughs> เนาะ น้ำท่วมคันนาเมื่อครับช่วงหม่องนี้ หมดไป บ่หมดบ่หมด อันนี้เขียดตุ้ย โอ้อันนี้ติดกัดเกินครับ โอ้ ไป เอาหลีกคู่เดียวครับ <laughs> เดี๋ยวยึดเกือบ10หลัง อย่าใส่เงี้ยก่อน พี่น้องครับเบ็ดเบิดแล้ว มาดูตอนค่ำครับ โอ้ย เฮ้ยมันมาใส่ ใส่ง่ายเลยครับ3หลอดครับ ใส่ปน3หลอด ผ่าคำเป็ด50หลัง <laughs> โอ้ คืออยู่ <laughs> ไฟแรก โอ้ย ส่วนนี้ส่วนปลาหน่อยปะ เห็นห้อยกระเจ้ากะใส่ไปเนี่ยอยู่ครับ เอา ไปจังไหนมาอยากยามมาลุ้นคู่เบ็ดน้ำกัน เอื้อนเศร้าเนาะพี่น้อง ไป นะครับเอื้อนเศร้า สิมีตัวอีกวะได้ไปป่น3ป่นล่ะ <laughs> ไป สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆพี่น้องครับ ตี 5:20 โอ้คืนฝนตกหนัก มากูเบ็ดพี่น้อง ฮึบหลังนี้ส่ง สายพันธุ์ไปใส่ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ มีเตี่ยมครับ มา แต้มแรกเช้านี้ ปลาคือใส่เดียวกันดีเถอะ อึบ เอา นี่ครับ เช้านี้ ตี 5:20แล้วครับ โอ้ขึ้นฝนอย่างแห้ง นี่ เอาหวานๆแต้มแรก นี่ใส่ปนเถอะ หลังนึงล่ะ อ๋อหลังนี้เหยื่อมืด
ไปดูกันต่อ มาแล้วแต้มแรก มาอีกหนึ่งพี่น้อง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง โอ้ยตัวนี้ตัวงามอยู่ ใช่ละ ตัวงามขึ้นมานิดนึง อู้ อีกแล้วขึ้นมา ฮึบ หางไปใส่ละสู หางไปใส่ อ้วนตับเลยครับ นี่ <laughs> เกือบบ่ได้เหียบอีกแล้ว เกือบบ่ได้เหียบอีกแล้ว เบ็ดกับโอ้ยเกือบปัก ฮะ โอเคบวกสองครับ นี่ ตัวงามตัวงาม ฝนก็ปล่อยปลายลงมาเรื่อยๆ พอมีอยู่ เนาะ ไป อู้คันนี้ ปิดโกงปิดโกงอีกแล้ว อยู่แล้วครับช่วงนี้ นั่นมาแล้วตัว ฮะไปกันต่อครับโอ้เก็บเบ็ดกัน โอ้ฝนครับฝน นี่ตัวหัวปักปะเนี่ย <coughs> หัวปักนี่บ่ค่อยได้ตัวเลยครับ หัวจมมิดนี่ โอ้ฝนเสาวันนี้ไหม คักแต่ว่า สั้นพ่ออยู่บ่น้ำ <laughs> สิล้นถนนแล้วสิล้นทางแล้วไป เอาพี่น้อง หัวปักครับฟังนี่ อันนั้นก็หัวปัก ตัวใดสิอยู่ ฝนก็ตกคักตกเนี่ย หักพร้อมคันน่ะ ดึงไปคักไปเนี่ย โอ้ยบ่อยู่ครับ ยังนี่ โอ้ เอาแต่เศร้าเลย อันนี้ว่าไง เขียดไปฟันซื่อๆติ ใส่ละตัวปลา บ่ถือครับ เบ็ดมีอาการเกือบสู้หลังว่ะ บ่ถือปลา ไปกันต่อ หนักแท้เนาะ โอ้พี่น้องครับ <coughs> เบ็ดกลมอีกแล้ว ซึบ เป็นไง ปลาเอียง อุ้ยมาแล้วครับนี่เห็นแต่หาง <laughs> เหี่ยเหมือนผมว่าผมใส่เหี่ยหอยไว้เด้ ยังนี่ กินแล้วก็โทษ ใส่ไหลเฮา โอ้บ่เลิกครับ ปากปลาไหลนี่ปวดยากยาก <laughs> โอเค เพิ่มมาหนึ่งแต้มหมดแล้วครับเบ็ด เช้านี้ หมดแล้วเด้อเบ็ดเฮา เนื้อหอยครับตัวนี้ เดี๋ยวหลังสุดท้ายอ่ะ ไปเบิ่งกัน ไปละ ใช่ละ ฮึบ ซื่อๆครับ ซื่อๆ เขียด ฝนตกน้ำไหลเขียดยังดิ้นอยู่เลย เอา จังไปว่ากันพี่น้องครับ โอเค เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งพี่น้องผลงานมื้อนี้ โอ้ บ่สักหลายครับ ฝนถึง เหี่ยมืด <laughs> พี่น้องครับ <coughs> เบิ่งผลงานกัน เช้านี้ได้จักหลอด จักแต้ม ตัวนี้งามกว่าหมู่ ได้ป่นพะนะโอ้ยมีหลาย ป่นได้ป่น 4 แต้มครับเช้านี้ เบิ่ง ฝนกระตกแต่เช้า ฮะ ไฟแรกก็เจอฝนเลยครับ โอเคพี่น้องครับ6 โมงแล้ว ได้กลับได้เมื่อแล้วครับผม เอา มาคลิปนี้จังไดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมมื้อคืน3เช้า4กับเบ็ด50หลังครับผม ไปกลับบ้านครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เนี่ย สวัสดีครับ